แล้วมันก็มักจะสร้างรังอยู่ตามแม่น้ำลำธาร เนื่องจากเวลามันหาอาหารน่ะ ตุ่นปากเป็ดจะกินสัตว์เล็กที่อยู่ในแม่น้ำเป็นหลัก ซึ่งตรงนี้แหละคือหน้าที่ของปากที่เป็นเหมือนเป็ด คือตอนที่ตุ่นปากเป็ดดำน้ำลงไปหาอาหารน่ะ มันจะต้องปิดหูปิดตาปิดจมูกให้หมด ซึ่งก็ทำให้ประสาทสัมผัสพวกนี้ใช้ในการตรวจจับเหยื่อไม่ได้เลย ตุ่นปากเป็ดเลยต้องใช้เซลล์พิเศษในการตรวจจับเหยื่อแทน เรียกว่า electroreceptor คือเซลล์เนี้ยจะสามารถจับการเคลื่อนไหวของเหยื่อได้ผ่านกระแสไฟฟ้า มันเลยชื่อ electro คือสัตว์ส่วนมากบนโลกอะที่มันขยับได้ก็เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อ แต่ว่าการที่กล้ามเนื้อจะขยับได้ มันก็ต้องการสัญญาณบางอย่างที่มาสั่ง สัญญาณเนี้ยจะอยู่ในรูปของกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ทีนี้เมื่อเหยื่อของตุ่นปากเป็ดขยับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือว่าหอย กล้ามเนื้อมันก็จำเป็นต้องมีสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกัน สัญญาณก็จะถูกตรวจจับได้ด้วยปากของตุ่นปากเป็ด ซึ่งก็ทำให้ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นเลย ตุ่นปากเป็ดก็สามารถเข้าไปกินเหยื่อได้อย่างแม่นยำ